คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้คำว่า มูลนิธิ แม่งไม่ได้แปลว่า ช่วยคนอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นสนามประลองของอิทธิพลกับความจริงนะ และคนที่อยู่ตรงกลางก็คือกันจอมพลังไงครับ คุณผู้ชมครับฝากนิดนึงครับก่อนดูคลิปช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะ ขอบคุณมากครับ อ้าวเริ่มกันเลย ทุกอย่างมันเริ่มจากความตั้งใจดีจริง ๆ นะ ช่วยคนลงพื้นที่ขนของ ซ่อมบ้าน บริจาคข้าวสาร จนคนทั้งประเทศ ยกให้เขาเป็นฮีโร่ข้างประชาชนเลยครับ แต่วันหนึ่งชื่อของเขาแม่งดันไปโผล่ในเอกสารตั้งของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ พร้อมกับข้อบังคับที่โคตรแปลก โดยเขียนไว้ครับว่า ถ้ามูลนิธินี้ถูกยุบ ทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของมูลนิธิ ธรรมนัสพรหมเผ่า กูนี่เอ้าเลย และเพียงเท่านั้นแหละครับ ไฟของคนทั้งประเทศแม่งลุกพรึบพร้อมกันเลยครับ มีคนเริ่มถามทันทีครับว่า นี่มันมูลนิธิช่วยคนหรือมูลนิธิช่วยนักการเมืองกันแน่วะ แต่กันเองก็ออกมาบอกนะครับว่า เขาแค่ตั้งใจให้โครงสร้างมันอยู่ได้ แม้ไม่มีเขา ไม่ได้คิดจะโยงใครทั้งนั้น ฟังดูดีนะครับ แต่โซเชียลแม่งไม่ฟังหรอก คุณผู้ชมครับ โลกออนไลน์แม่งเหมือนฝูงหมาจรพอเจอของเน่าๆ แม่งก็จะขุดไม่หยุด คืออย่างนี้ครับ มีข่าวออกมาว่ากันจอมพลังไม่ได้เป็นประธานมูลนิธิจริง ๆ แต่ชื่อที่อยู่ข้างบนก็คือต้นอ้อ เท่านั้นยังไม่พอครับ มีคนแคปโพสต์ของณวัฒน์ อิสรไกรศีลที่พูดแรงชิบหายครับว่า เงินที่ผมโอนไปเข้าบัญชีใครกันแน่วะ โอ้โห แม่งโคตรพังเลยครับ ทุกคำถามที่ลอยอยู่ตอนนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินอย่างเดียวนะ แต่มันแทงเข้าใจกลางของคนที่ศรัทธาในคำว่า จอมพลัง เพราะสิ่งที่คนอยากรู้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ว่า ใครถือบัญชี แต่เขาอยากรู้ครับว่า ใครถือพลังกันแน่ไอ้ส้นตีน และนั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ สงครามที่ไม่ได้ยิงด้วยปืน แต่ยิงด้วยโพสต์ไลฟ์คอมเมนต์และความเชื่อแม่งทั้งนั้นครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือเพียงฉากเปิดเท่านั้นนะครับ เพราะหลังจากนี้คำว่าช่วยชาติ จะกลายเป็นคำที่โดนตั้งคำถามแรงที่สุดในรอบปีนี้เลยครับ นี่ครับ มันคือคำว่า ช่วยชาติ จริง ๆ หรือ หรือช่วยใครกันแน่วะ คุณผู้ชมครับ หลังจากเรื่องมูลนิธิแม่งกลายเป็นดราม่าระดับชาติ สิ่งที่ทำให้ไฟลุกท่วมหนักกว่าเดิม ก็คือ ชื่อของคนคนหนึ่งครับที่แม่งโผล่อยู่ท้ายเอกสารข้อบังคับ ชื่อที่อ่านแล้วแม่งแบบ อ้าวเฮียทำไมเป็นคนนี้วะ ใช่ครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ทันทีที่ชื่อธรรมนัสหลุดออกมา โลกโซเชียลก็แทบแตกเป็นสิ่งเสี่ยงครับ ทุกโพสต์ ทุกคลิป ทุกคอมเมนต์ แม่งมีแต่คำถามเดียวที่สะท้อนอยู่ในหัวคนทั้งประเทศ ว่ากันจอมพลังกับธรรมนัสมึงสองคนนี่มีอะไรกันแน่ครับ เพราะในอดีตนะ กันเคยพูดต่อหน้าสื่อเลยครับว่า ถ้าไม่มีพี่ธรรมนัสคงไม่มีผมในวันนี้ โอ้โห แม่งพูดแบบนี้มันเหมือนประกาศสัญญาพี่น้องสายเลือดเลยครับ แล้วตอนนี้ไอ้คำพูดนั้น มันถูกขุดซ้ำขุดย้ำ เหมือนมีคนเอาแผลเก่ามาแหกให้ดูสดๆอีกรอบ คุณผู้ชมครับ โลกออนไลน์ มันไม่ฟังเหตุผลหรอกครับ เพราะพอเจอคำว่าธรรมนัสปุ๊บ ทุกอย่างแม่งกลายเป็นคำว่าการเมืองทันทีครับ บางคนก็บอกนะครับว่ามูลนิธินี้แม่งไม่ใช่ของกันหรอก มันคือเครือข่ายขั้วพลังที่โยงการเมืองชัดๆ แต่อีกฝั่งก็สวนกลับครับว่า ถึงมีชื่อธรรมนัสก็ไม่ได้แปลว่าเขามีเจตนาร้าย เพราะมันเป็นแค่เงื่อนไขทางกฎหมายเท่านั้น เหมือนเขาเอาไว้สำรองกรณีถูกยุบ แต่พออยู่ในยุคที่คนแม่งเชื่อแต่ดราม่าไม่เชื่อเหตุผลคำอธิบายแบบนี้แม่งไม่มีน้ำหนักเลยครับ เพราะคนเขาไม่ได้อยากรู้ว่ากฎหมายว่ายังไง แต่เขาอยากรู้ครับว่า มึงคิดอะไรไว้ในใจวะ และเจตนาเนี่ยแหละครับ มันคือของที่โคตรจะลึกลับ มันไม่มีใครพิสูจน์ได้ มันก็เลยกลายเป็นหลุมที่กันแม่งพากันตกลงไปแบบเต็มๆครับ คุณผู้ชมครับ ชาวเน็ตก็ไม่รอช้านะ ตั้งชื่อใหม่ให้เลยครับว่า มูลนิธิขั้วพลัง ส่วนสื่อบางเจ้าก็ยิงคำถามกลางรายการนะครับว่า ถ้ามูลนิธิถูกยุบ แล้วเงินไปอยู่กับนักการเมือง มันถูกไหมวะ โอ้โหคำถามพวกนี้มันไม่ได้แค่ทำลายชื่อเสียงนะครับ แต่มันแม่งฆ่าความเชื่อที่คนเคยมีต่อคำว่าจอมพลัง ทีละนิด ทีละนิดครับ และที่โหดกว่านั้นก็คือ ตอนที่กันยังพูดไม่ทันจบ มันก็มีอีกคนนึงโผล่เข้ามาครับ ใช่ครับ เธอก็คือไอซ์รัชนกครับ แม่งเดินเข้ามากลางเวทีพร้อมกับไม้ขีดไฟในมือ แล้วพร้อมจุดไฟเผาดราม่าให้มันลุกเป็นมหากาพย์เลยครับ
คุณผู้ชมครับ ไม่มีใครคิดเลยนะครับ ว่าเสียงเล็กๆ ของไอซ์รักชนกศรีนอก จะกลายเป็นประกายไฟที่แม่งลุกวาบทั้งประเทศ และทำให้คนหันมามองกันจอมพลัง ในมุมที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ วันนั้นเธอไม่ได้จะมาด่าหรือโต้เรื่องมูลนิธิหรอกนะ แต่เธอมาด้วยคำถามแค่คำเดียวคำถามที่ฟังดูเรียบๆแต่แม่งคมกว่ามีดโกนซะอีก นี่ครับ เธอถามว่า คุณกันมีพลังเยอะขนาดนั้นทำไมไม่ใช้มันไปถามอนุทินกับธรรมนัสเรื่องค่ายสแกมเมอร์ โอ้โห คุณผู้ชมครับ แม่งพูดเหมือนตบหน้าเบาๆ แต่เสียงดังลั่นทั้งเวทีเลยครับ เพราะคำถามนี้มันไม่ได้แค่จี้นะ แต่มันแทงตรงกลางใจเลยครับ แล้วมันก็พูดแทนคนทั้งประเทศที่อยากถาม แต่ไม่มีใครกล้าออกมาพูด น้องไอซ์นี่ เธอพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งมากครับ แต่ทุกคำแม่งมีแรงกดดันที่โคตรเยอะ เหมือนเธอกำลังบอกครับว่าถ้ามึงจะรักชาติจริง ๆ มึงก็ต้องกล้าชนทุกขั้วสิ ไม่ใช่เลือกด่าแต่คนตัวเล็ก ๆ หรือพวกนักสิทธิ์พูดกันตรงๆเลยครับ ประโยคนี้แม่งเสียดแทงแบบสุดติ่ง และสิ่งที่ทำให้คนดูทั้งสตูอึ้งเลยก็คือ เธอกล้าพูดกลางเวทีที่รู้ดีว่าแฟนคลับ เก้า ล้านชีวิตของกันจอมพลัง พร้อมจะกระโจนเข้ามาสวนกลับเธอทันที แต่เธอก็ยังพูดต่ออีกนะว่า ไม่หลบไม่กลัวไม่อ้อมแม้แต่นิดเดียว แล้วหลังรายการออกอากาศไปไม่นานครับ คลิปนั้นแม่งกลายเป็นไวรัลทันที ทั้งคนเชียร์ทั้งคนด่าทั้งระเบิดกันกลางโซเชียลแบบเละตุ้มเป๊ะ ฝั่งหนึ่งบอกนะครับว่า นี่แหละครับหญิงกล้าท้าชนอิทธิพล อีกฝั่งตะโกนกลับว่าอยากดังใช่ไหม เล่นบทนางเอกสร้างภาพเหรอเธอ แม่งคิดได้แค่นี้เหรอ คุณผู้ชมครับ แต่ไม่ว่าจะฝั่งไหนจะพูดอะไรคำพูดของไอซ์แม่งได้เปลี่ยนภาพของกันจอมพลังไปแล้วครับ จากคนที่เคยถูกยกให้เป็นฮีโร่ช่วยคน ตอนนี้กลายเป็นชายที่ถูกท้าให้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ คุณผู้ชมครับ นี่มันไม่ใช่สงครามของเหตุผลอีกต่อไปแล้วนะฮะ แต่มันคือสงครามของเจตนากับความกล้า ว่าใครจะยืนอยู่บนเวทีนี้ได้นานกว่ากัน และหลังจากวันนั้นครับคำว่ามูลนิธิกันจอมพลัง แม่งก็ไม่ใช่แค่ชื่อองค์กรอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเวทีศรัทธาที่คนสองฝั่งเริ่มประกาศสงครามอย่างเต็มตัวแล้วครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากคลิปของไอซ์รักชนก มันระเบิดทั่วโซเชียล ภาพลักษณ์ของกันจอมพลัง แม่งก็โดนสาดคำถามจากทุกทิศ แต่แทนที่เขาจะเงียบ ปล่อยให้กระแสแม่งซัดไปเอง กันเลือกตอบกลับทันทีครับว่า ผมไม่โกรธ แต่ผมก็ไม่ยอม เขาพูดชัดเลยครับว่า ผมช่วยทหาร ผมอยู่แนวหน้า ผมเห็นของจริงไม่ได้มาแค่พูด แล้วก็ย้ำหนักๆว่า ผมไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครจ้าง เขาบอกว่าผมทำเพราะเห็นคนเดือดร้อน พูดแบบนี้ฟังดูเท่ใช่ไหมครับ แต่โซเชียลแม่งไม่เคยปล่อยให้ใครเท่นานหรอกครับ กันพูดกลางรายการเลยครับว่า ถ้าผมมีเส้นจริง ผมของานสักพันงานเถอะ แต่นี่ผมยังได้ไม่ถึงสิบงานเลย โอ้โห ประโยคนี้แม่งยังกับพูดขำๆ แต่กลับกลายเป็นมีดสองคมเลยครับ แทนที่จะเป็นคำแก้ตัว มันกลับกลายเป็นช่องให้คนตีความต่อ บางคนก็บอกว่ากันพูดจริงใจ แต่บางคนแม่งก็หาว่า มันพูดเหมือนคนรู้จังหวะสร้างภาพเก่งชิบหาย คุณผู้ชมครับ เขายอมรับต่อหน้ากล้องเลยครับว่า เขารู้ว่าเขามีพลัง และรู้ว่าคำพูดของเขามันส่งผล แต่เขาก็ปฏิเสธอย่างเสียงแข็งครับว่า ไม่เคยตั้งใจจะใช้พลังนั้นทำร้ายใครเลย เขาบอกว่าเขาโพสต์ในเพจตัวเอง ใครจะคิดยังไงเขาก็ห้ามไม่ได้ และพอฟังเผินๆก็เหมือนคำอธิบายทั่วไป แต่คนที่เคยโดนดราม่ามาก่อนแม่งรู้ดีครับว่าคำแบบนี้แม่งจี้ใจดำแค่ไหน เพราะในโลกออนไลน์ การไม่ห้าม แม่งบางทีก็ถูกมองว่าเป็นการยินยอมโดยที่เราไม่พูดออกมา และในจุดนั้นแหละครับ กันจอมพลังแม่งเริ่มเข้าใจแล้วครับว่า นี่มันไม่ใช่การชี้แจงธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสงครามศักดิ์ศรีที่เขาต้องสู้เพื่อชื่อของตัวเองครับ คุณผู้ชมครับ กันอาจไม่ได้ตอบทุกคำถามด้วยเอกสารหรือหลักฐานนะ แต่เขาตอบด้วยน้ำเสียงของคนที่เชื่อว่าตัวเองไม่ผิด และนี่มันก็ไม่ใช่เสียงของนักแสดง แต่มันคือเสียงของคนที่พูดออกมาจากใจจริง ๆ แม้จะโดนด่า โดนแซะ โดนลากชื่อไปพั่ว แต่เขาก็ยังยืนพูดอยู่ตรงนั้นครับ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของกันจอมพลังเวอร์ชั่นใหม่ จากชายที่เคยออกไปช่วยคน วันนี้เขาต้องออกมาช่วยตัวเอง ต่อหน้าคนทั้งประเทศ
คุณผู้ชมครับ หลังจากวันนั้นดราม่านี้มันไม่ได้อยู่แค่ในสตูดิโออีกต่อไปแล้วครับ มันลามไปทั้งโซเชียลเหมือนไฟไหม้ในลมแรง เพราะคำพูดไม่กี่ประโยคจากทั้งสองฝ่าย มันกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้แฟนคลับกับฝ่ายตั้งคำถามปะทะกันกลางออนไลน์แบบไม่พัก ฝั่งที่หนุนกันก็พูดเสียงดังลั่นว่า อย่าลืมสิ ใครลงพื้นที่ ใครเสี่ยงชีวิต ใครเอาแรงเอาเงินตัวเองไปช่วยคนจริง ส่วนฝั่งที่มองต่างก็สวนทันควันครับว่า ช่วยคนได้ก็ดี แต่ต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ และไม่ควรใช้ชื่อมูลนิธิสร้างอิทธิพล ตอนนั้นครับโซเชียลไทยแม่งแทบแตกเป็นสองขั้ว ทุกโพสต์ที่มีชื่อกันจอมพลังโผล่มา มีทั้งคนยกย่องกับคนประชด บางคนถึงขั้นทำคอนเทนต์แยกฝั่ง บางคนก็โพสต์เตือนว่า อย่ากลัวการตรวจสอบ แต่บางคนก็พูดกลับว่า อย่าเอาความดีของคนไปปนกับการเมืองสิวะ คุณผู้ชมครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กันไม่ได้ตอบทุกดราม่านะ แต่เขาเลือกพูดเท่าที่จำเป็น แล้วขอให้คนดูจากการกระทำแต่ในยุคที่ทุกอย่างอยู่บนหน้าจอมือถือคำว่าดูจากการกระทำมันแม่งพูดยาก เพราะสิ่งที่คนเห็นจริง ๆ คือโพสต์กับไลฟ์ไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริงครับ และระหว่างที่กระแสยังร้อนระอุ ก็มีคนเอาคำพูดของไอซ์รักชนก ไปตัดคลิปให้สั้นลง จนดูเหมือนเธอจงใจโจมตี อีกฝั่งก็ไม่แพ้กันครับ เอาคำพูดของกันไปตัดต่อให้ดูเหมือนเขาสวนแรงใส่ผู้หญิง สุดท้าย ทั้งคู่แม่งกลายเป็นเครื่องมือของสงครามดราม่าโดยไม่รู้ตัวเลยครับ และในขณะที่คนดูทะเลาะกันว่าใครพูดแรงกว่า ใครน่าด่ากว่าคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบก็คือ ตอนเนี้ยเรายังเถียงเรื่องมูลนิธิอยู่ หรือเราแค่เถียงว่าใครควรถูกเกลียดมากกว่ากันวะ คุณผู้ชมครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ดราม่านี้มันไม่ได้แค่ทดสอบความจริงของเอกสาร แต่มันทดสอบหัวใจของสังคมว่าเรายังฟังกันอยู่หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้ว เราแค่ชอบดูคนทะเลาะกันมากกว่าหาความจริงกันแน่วะ คุณผู้ชมครับ ชื่อของกันจอมพลัง เคยเป็นเหมือนตราการันตีความตั้งใจดี แต่ในวันที่ทุกอย่างแม่งถูกขยายในโลกออนไลน์ศรัทธาที่เคยหนุนหลัง มันกลับกลายเป็นภาระที่ต้องแบกไว้ทั้งแผ่นเลยครับ เพราะเมื่อคุณมีคนติดตามเป็นล้าน ทุกคำพูดของคุณมันไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวอีกต่อไป มันคือแรงกระเพื่อมที่แม่งสามารถกระแทกใครบางคนโดยไม่ตั้งใจ และกันเองก็พูดตรงๆเลยครับว่า ผมรู้ว่าผมมีพลังมากกว่าคนทั่วไป แต่นั่นแหละครับ พลังที่สร้างด้วยความหวังดี ตอนนี้มันกลายเป็นของมีคมที่แทงกลับได้ทุกเมื่อ บางคนยกย่องว่ากันคือเสียงของประชาชน แต่บางคนแม่งก็บอกว่าเขาคือกระบอกเสียงที่เลือกเป้าหมายเอง ทุกการเคลื่อนไหวของกันตอนนี้ ถูกจับตาแม่งหมด แค่โพสต์ภาพขนของช่วยชาวบ้าน ก็มีคนถาม เงินนี้มาจากไหน พูดถึงชายแดนที ก็มีคนโยงกลับไปหากลุ่มอำนาจ จะพูดอะไรก็โดนตีความหมด เหมือนแม่งหายใจแรงก็ผิด คุณผู้ชมครับ สิ่งที่กันต้องเจอตอนนี้ไม่ใช่แค่เสียงด่าหรือการตั้งคำถาม แต่มันคือความคาดหวังของคนทั้งประเทศ คนที่เคยศรัทธา อยากเห็นหลักฐานมากกว่าคำพูด อยากเห็นระบบมากกว่าอารมณ์ อยากเห็นความจริงมากกว่าคำบอกเล่า กันเริ่มพูดน้อยลงในเพจครับ ไม่ใช่เพราะกลัวโดนด่านะ แต่เพราะรู้ว่าทุกคำพูดต่อจากนี้แม่งจะถูกขยายต่อไม่รู้กี่รอบ แล้วถ้าพูดผิดคำเดียว แม่งก็กลายเป็นเรื่อง โพสต์ผิดประโยค แม่งก็กลายเป็นเรื่อง แล้วศรัทธาที่เคยยกเขาขึ้นสูง ตอนนี้กำลังทดสอบว่าเขาจะยืนไหวไหม เมื่อมันเริ่มหนักเกินกว่าคนธรรมดาคนหนึ่งจะรับไว้คนเดียวครับ คุณผู้ชมครับ ในโลกของชื่อเสียงน่ะ คุณไม่จำเป็นต้องทำผิดเพื่อให้คนเกลียด บางครั้งแค่คุณดังเกินไป มันก็เพียงพอแล้วที่จะมีคนอยากหาคำตอบแทนคุณ ต่อให้คุณไม่ได้พูดอะไรเลยก็ตามครับ
คุณผู้ชมครับ วันนั้นเวทีโหนกระแสที่เคยเป็นพื้นที่ให้คนมาเคลียร์กันด้วยเหตุผล แม่งกลายเป็นสนามไฟจริง ๆ ที่ไม่มีใครยอมใครเลยครับ เพราะทั้งกันจอมพลังกับไอซ์รักชนก เมื่อได้มานั่งคุยกันชิวๆแต่มาเหมือนจะสู้เพื่อศักดิ์ศรีของแต่ละฝั่งโดยแท้ เปิดรายการปุ๊บ สรยุทธ์ยังไม่ทันได้หายใจ ไอซ์ก็ฟาดทันทีครับ ว่าคุณกันมีพลังมาก แต่ใช้ผิดทาง เธอบอกให้กันเอาพลังนั้นไปกดดันนักการเมืองที่มีอำนาจจริง แทนที่จะปลุกกระแสกดดันแต่คนที่ไม่มีปืน ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีอะไรป้องกันตัว ห้องส่งแม่งเงียบกริบ เหมือนทุกคนหยุดหายใจ แต่กัน ยิ้มครับ ยิ้มแบบเยือกเย็นก่อนสวนกลับทันที ด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆ แต่คมเหมือนมีดโกน สรยุทธ์ต้องรีบเบรก บอกให้ใจเย็นๆ แต่ไม่มีใครเย็นหรอกครับ ตอนนั้นไฟแม่งลามไปทั่วสตูแล้ว เพราะนี่มันไม่ใช่การสัมภาษณ์อีกต่อไป แต่มันคือการเผชิญหน้า ระหว่างพลังโซเชียล กับพลังการเมือง และคนดูทั้งประเทศกำลังเลือกข้างอยู่แบบเงียบๆ หลังรายการจบครับ คอมเมนต์แม่งระเบิดเป็นหมื่น ฝั่งหนึ่งบอกว่ากันพูดดีพูดตรงไม่กลัวใคร อีกฝั่งสวนกลับว่าไอซ์พูดแทนประชาชน พูดแทนคนที่ไม่มีเสียง
คนละขั้วกันสุดขอบ แม่งไม่มีตรงกลางเหลือแล้ว คุณผู้ชมครับ รายการเดียวเปลี่ยนชะตาของทั้งคู่ เพราะหลังจากนั้นทุกโพสต์ ทุกคำพูดของพวกเขาไม่ได้ถูกอ่านด้วยสายตาอีกต่อไป แต่มันถูกแปลเจตนาด้วยอารมณ์ของคนดู และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ดราม่านี้แม่งไม่ได้จบในรายการเลยครับ แต่มันเพิ่งเริ่มต้นบนโลกโซเชียล ที่ซึ่งทุกคอมเมนต์คือกระสุน และทุกแชร์คือไฟ ที่เผาแม่งจนไม่มีที่ให้ใครยืนได้อีกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากรายการนั้นจบลง เสียงเถียงแม่งไม่ได้หายไปเหมือนรายการทั่วไป แต่มันกลายเป็นคลื่นสะท้อนที่วิ่งกลับมาชนทุกฝ่ายพร้อมกัน เพราะทั้งกันจอมพลัง และไอซ์รักชนก ต่างก็โดนจับผิดแบบละเอียดยิบ เหมือนอยู่กลางห้องสอบสวนของโซเชียลทั้งประเทศ ฝั่งของกันโดนถล่มว่า มึงมีพลังขนาดนั้นทำไมไม่เอาไปกดดันคนมีอำนาจ ส่วนฝั่งของไอซ์ก็โดนสวนกลับว่า อยากดังเหรือ เกาะกระแสชื่อดังไง เรียกได้ว่างานนี้ไม่มีใครรอดครับ ทุกคนกลายเป็นเป้า ประเด็นใหญ่ของเรื่องนี้คือพลังที่ใช้ผิดทิศ ถ้าพลังแบบเดียวกันนี้ มันถูกส่งไปกดดันต้นตอของปัญหาจริงอย่างค่ายสแกมเมอร์ อาจจะไม่มีใครต้องรบ ไม่มีใครต้องเดือดร้อน และทหารก็ไม่ต้องเสี่ยงตายกลางแดนกันแบบทุกวันนี้ด้วยซ้ำ กันจอมพลัง ฟังแล้วเงียบไป แต่เขาก็พูดตอนท้ายรายการว่า ผมไม่มีอำนาจขนาดนั้น ผมแค่ทำในสิ่งที่ทำได้ แม่ง เป็นประโยคที่ฟังแล้วโคตรสะเทือนใจ เพราะมันคือเสียงของคนที่รู้ดีว่าเขากำลังถูกคาดหวังเกินจริง ในเกมนี้ไม่มีใครชนะจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่การต่อสู้เพื่ออำนาจ แต่มันคือการต่อสู้ของความศรัทธาที่ถูกโยนลงเวทีสื่อ และบทเรียนจากดราม่านี้ มันอาจไม่ใช่ว่าใครพูดแรงกว่า หรือใครพูดถูกกว่า แต่คือคำเตือนโคตรชัดว่าเมื่อพลังของประชาชนถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ มันสามารถสร้างฮีโร่ในเช้าวันหนึ่ง และทำลายเขาได้ในค่ำวันเดียวกันครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ศึกของสองคนอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นนิสัยของสังคมไทยทั้งประเทศ เราชอบเชียร์ฮีโร่ในวันที่เขาลุกขึ้นช่วยคน แต่พอเขาดังเกินไป แม่งก็เริ่มหาทางลากลงมา เหมือนเรารับไม่ไหว เวลามีใครโดดเด่นเกินตัวเราเอง กรณีมูลนิธิกันจอมพลัง มันเลยไม่ใช่แค่ดราม่าทางการเมือง แต่มันคือบทเรียนของยุคโซเชียลเต็มรูปแบบ ยุคที่ใครพูดแรง ใครช่วยเยอะ ใครมีคนดูเยอะ แม่งหนีไม่พ้นจะโดนลากเข้าวงจรเดิมๆ เริ่มจากชื่นชม ตั้งคำถาม ขุดหา แล้วก็ตัดสินแม่งเลย คุณผู้ชมครับ กันจอมพลังอาจไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ เขาอาจพูดเร็วไป ทำแรงไป หรือถูกตีความผิด แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เขาลงมือช่วยจริง ในขณะที่อีกหลายคนยังแค่พิมพ์ด่าคนอื่นอยู่ในคอมเมนต์ ส่วนไอซ์รักชนกก็ต้องยอมรับว่าเธอกล้า กล้าที่จะพูดในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าพูด พูดต่อหน้าคนที่มีอิทธิพล พูดในที่ที่รู้ว่าทัวร์ลงแน่ ๆ ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ การกล้าพูดแบบนั้นมันต้องมีใจ แต่ถ้าเรามองให้ลึกกว่าดราม่า
สิ่งที่มันสะท้อนออกมาชัดๆ คือ สังคมเรายังแยกไม่ออก ระหว่างการตั้งคำถามกับการโจมตี เรายังไม่รู้จะอยู่ตรงกลางยังไง ระหว่างศรัทธากับตรวจสอบ เพราะจริงๆ แล้วทั้งสองฝ่ายแม่งพูดถึงเรื่องเดียวกัน คืออยากเห็นประเทศดีขึ้น แต่ต่างกันแค่วิธี มุมมอง และจังหวะเวลาเท่านั้นเอง คุณผู้ชมครับ นี่แหละคือความจริงของยุคนี้ ในโลกที่ทุกคนมีไมค์ของตัวเอง เสียงดังไม่ได้แปลว่าเสียงถูก ความตั้งใจดีก็ไม่ได้รอดจากความสงสัย และความจริงนี่แหละ มักจะกลายเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนอยากฟัง สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้สอนให้เรารักกันหรือเลือกข้างใครหรอกครับ แต่มันเตือนโคตรชัดเลยว่า อย่าปล่อยให้ดราม่ากลืนความดีของคนที่ยังพยายามทำเพราะถ้าวันหนึ่งสังคมแม่งเริ่มไม่เชื่อในคนที่ช่วยจริง ๆ วันนั้นกูว่าประเทศนี้คงไม่มีใคร อยากลุกขึ้นช่วยใครอีกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ในโลกออนไลน์ยุคนี้ทุกคนอยากเป็นฮีโร่ แต่ไม่มีใครบอกเลยครับว่ามันเหนื่อยแค่ไหน เวลาคนเริ่มไม่เชื่อ สำหรับกันจอมพลัง จากชายที่เคยถูกยกให้เป็นพลังของประชาชน วันนี้เขากลายเป็นคนที่ต้องพิสูจน์ทุกลมหายใจว่า ผมไม่ได้เล่นบท ทุกการเคลื่อนไหวของเขาแม่งถูกจับตามอง ทุกคำพูด ถูกแคป ถูกตัด ถูกตีความ จนบางครั้ง ความจริงก็สู้คลิป สามสิบ วินาทีไม่ได้ คุณผู้ชมครับ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียว แต่มันคือสัญญาณของสังคมที่เปลี่ยนไป ยุคที่คนไม่รอข้อเท็จจริง ไม่รอคำอธิบาย แต่รีบตัดสินจากภาพสั้นๆ ที่เห็นบนฟีด ใครพูดแรงหน่อย โดนหาว่าก้าวร้าว ใครตอบช้า โดนหาว่าหนี ใครยิ้มมั่นหน้า โดนหาว่าปั้นภาพ ไม่ว่าคุณจะทำยังไง มันก็จะมีใครบางคน พร้อมจะตีความแม่งเสมอ การออกมาชี้แจงทุกเวที พูดทุกช่องทาง แต่คำถามมันไม่เคยจบ เพราะทุกคำตอบของเขาจะมีคนตัดเฉพาะช่วงที่เข้ากับสิ่งที่ตัวเองอยากเชื่อ โลกออนไลน์แม่งไม่ต้องการความจริงหรอกครับ มันต้องการเรื่องราวที่สนุกจะเสพ ขณะเดียวกันฝั่งของไอซ์รักชนกก็ไม่รอดเหมือนกัน คำพูดที่เคยถูกยกย่องว่ากล้า ตอนนี้แม่งเริ่มถูกแปะป้ายว่าแซะ บางคนถามว่าพูดแรงแบบนั้นมีเจตนาอื่นไหม ทั้งที่จริง ๆ เธอแค่พูดในสิ่งที่คนอีกครึ่งประเทศคิดแต่ไม่กล้าพูดออกมา คุณผู้ชมครับ โลกออนไลน์ แม่งไม่มีพื้นที่ให้ใครเป็นกลางจริง ๆ เพราะสุดท้ายมันจะเลือกข้างให้คุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการถูกเกลียด คือการที่คนเริ่มไม่อยากฟัง ไม่ว่าคุณจะพูดดีแค่ไหน จะอธิบายยังไง แม่งก็จะมีคนหาทางเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากเชื่ออยู่ดี ดราม่าครั้งนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของกันกับไอซ์แต่มันคือเรื่องของพวกเราทุกคนที่กำลังอยู่ในยุคที่ใครพูดก่อน คือคนผิด และใครเงียบคือคนแปลก
เพราะในวันที่โซเชียลกลายเป็นศาลตัดสิน ทุกคนคือจำเลย และคอมเมนต์คือคำพิพากษา สุดท้ายคำถามที่ยังค้างอยู่ในใจของคนทั้งประเทศก็คือ เรายังอยากได้ฮีโร่จริง ๆ อยู่ไหมครับ หรือเราก็แค่ต้องการคนให้เราได้เถียงด้วยในทุกวันถัดไปเท่านั้นเอง คุณผู้ชมครับ ดราม่านี้แม่งพิสูจน์ให้เห็นชัดเลยว่า ในยุคนี้การเป็นคนดี มันไม่พออีกแล้วครับ เพราะถ้าคุณดังเกินไป เขาจะขุด ถ้าคุณนิ่งเกินไป เขาจะตีความ ถ้าคุณพูดเร็วเกินไป เขาจะตัดคลิป และสุดท้ายไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของเวที คุณก็จะกลายเป็นเป้าอยู่ดีครับ กันจอมพลังเคยเป็นชื่อที่แทนคำว่า ลงมือทำแต่วันนี้มันกลายเป็นชื่อที่ถูกเอาไปตั้งคำถาม ไม่ใช่เพราะเขาหยุดช่วยคน แต่เพราะสังคมแม่งเริ่มไม่เชื่อแล้วว่าความดีจะไม่มีผลประโยชน์ซ่อนอยู่ ส่วนไอซ์รักชนก เธอก็ไม่ได้แค่พูดแรง แต่เธอพูดในเวลาที่ไม่มีใครอยากได้ยิน พูดในจังหวะที่คนส่วนใหญ่กลัวจะโดนด่า มันเลยทำให้เธอกลายเป็นทั้งคนกล้า และเป้าให้ระบายในเวลาเดียวกัน คุณผู้ชมครับ สองคนนี้ไม่ได้เป็นศัตรูกันจริง ๆ หรอก พวกเขาแค่สะท้อนภาพของสองประเทศไทย ประเทศหนึ่งที่เชื่อในการลงมือทำ อีกประเทศหนึ่งที่เชื่อในการตรวจสอบ ทั้งสองฝั่งต่างคิดว่าตัวเองรักชาติ แต่สุดท้ายกลับลืมไปว่าชาติที่แท้จริง มันคือคนที่ยืนอยู่ตรงกลาง คนที่อยากเห็นทั้งสองฝั่งจับมือกัน ไม่ใช่ลากกันลงหลุม และนั่นแหละครับ จุดเจ็บจริงของเรื่องนี้ เพราะถ้าเรายังใช้คำว่ารักชาติเป็นข้ออ้างในการแบ่งฝ่าย วันหนึ่งคำว่าคนดี มันจะเหลือแค่ในโพสต์ไวรัลไม่ใช่ในความจริง อย่าลืมนะครับ โลกออนไลน์มันจำทุกอย่าง แต่ความดีถ้าคนไม่พูดถึง มันจะเงียบเร็วกว่าข่าวฉาวเสมอ สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างกันหรือข้างไอซ์ขออย่างเดียวครับ อย่าหยุดเชื่อในสิ่งดีๆ แต่ก็อย่าหยุดตั้งคำถามกับสิ่งที่ควรถูกตรวจสอบ เพราะประเทศนี้มันไม่ได้ต้องการแค่คนพูดดัง แต่มันต้องการคนที่ฟังกันจริง ๆ ครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องมูลนิธิกันจอมพลัง นี่แม่งเริ่มจากดราม่าแต่มันจบลงด้วยคำเตือนของประเทศนี้เลยครับ ว่าความดีมันอยู่รอดยากชิบหาย ถ้าเรายอมปล่อยให้เสียงสกปรก ดังกลบเสียงของคนที่ตั้งใจจริง ในวันที่คนดีถูกขุด คนกล้าโดนแปะป้าย คนช่วยโดนตั้งคำถาม เราต้องไม่ลืมนะครับ ศัตรูที่แท้จริงของประเทศไม่ใช่คนเห็นต่าง แต่มันคือไอ้พวกที่ใช้ความเงียบปกปิดความเลวของตัวเอง อย่าให้ดราม่ามาทำให้เราหยุดเชื่อในความดี อย่าให้การเมืองมาทำให้เราหยุดรักชาติ และอย่าให้ใครแม่งเอาคำว่าช่วยชาติมาหลอกจนเราหยุดถามหาความจริง เพราะสุดท้ายไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างใคร
เราทุกคนก็อยู่ข้างเดียวกันครับ คือข้างของประเทศไทย ถึงเวลาที่ต้องรักชาติโดยไม่ต้องรอให้ใครสั่ง ต้องช่วยกันจับผิดพวกที่โกงประเทศ ต้องปกป้องทหาร ปกป้องคนดี และต้องกล้าพูดเมื่อเห็นใครใช้คำว่าชาติ เพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัว ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ประเทศนี้มันจะไม่ดีขึ้นถ้าคนดีเอาแต่นั่งดู และคนรักชาติเอาแต่เงียบ ถ้าคุณยังเชื่อในความจริง ถ้าคุณยังอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้น ถ้าคุณยังอยากฟังข่าวที่พูดแทนคนธรรมดา ไม่ใช่คนมีอำนาจ ไปกดติดตามเพจลุงม๊วฟตอนนี้เลยครับ เพราะที่นั่นเราไม่เอียง ไม่อวย ไม่กลัวใคร เราพูดแทนคนไทยที่ยังรักชาติ และไม่ยอมให้ใครแม่งเหยียบแผ่นดินนี้เล่นๆ จำไว้ครับ ความจริงไม่ต้องตะโกน ถ้ามีคนกล้าพูดแทน และผมจะพูดต่อไปจนกว่าคนไทยทั้งประเทศ จะได้ยินพร้อมกันทั้งแผ่นดิน อย่าลืมนะครับ ผมลงคลิปทุกเช้าเวลา หกโมงตรง หรือถ้าบางวันผมขยัน คุณก็จะได้ดูตอน หกโมงเย็นด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีนะจ๊ะ